สวัสดีครับ ทีมงานสะท้านทุ่งครับ คลิปนี้ก็มาเกี่ยวกข41ครับ นี่ครับ ก็เมื่อเช้าไปแยกกันนะครับ เดี๋ยวมาคันละ8ไร่ครับแล้วก็มาลุมอีก20ไร่นะครับ เมื่อกี้ฝนทำท่าจะตกครับ นี่ครับวันนี้ก็นู่นครับทีมงานเสียต้อยครับ นู่นเกี่ยวอยู่นู่นครับ2คันครับ วันนี้ก็ ไม่น่าจะตกแล้วนะครับเมื่อกี้ครึ้มมาครับแต่ว่าตกตรงท้ายนู่นนะครับแต่ไม่ ถึงตรงที่เราเกี่ยวนะครับ นู่นทีมงานเสียเมียดก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับนู่นทีมงานเสียเมียด อยู่ท้ายนู่นครับ รถสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็10ไร่นะครับเมื่อกี้ได้ไป2อุ้มแล้วครับ ราคาก็ 8,300 บาทต่อเกวียนนะครับ ไป ช่วงนี้ น้ำเริ่มท่วมแล้วนะครับบางที่ก็ท่วมนะครับเพราะว่าตอนที่ไปลงข้าวนะครับ ก็เหมือนว่า เกี่ยวหนีน้ำมาครับ ก็ลงสีก็ ตีให้เกวียนละ 4,300 บาทเองนะครับ เพราะว่าเกี่ยวมากครับ แต่ถ้าไม่เกี่ยวมาก็ น้ำน่าจะท่วมนะครับ ครับไปไกลนู่นครับทีมงานอบต.ต้อยครับ วันนี้ก็มาลุมอยู่2คันนะครับ ตอนนี้ฟางก็ขายไม่ได้แล้วครับ ก็สั่งกระจายอย่างเดียวครับ เพราะว่าฝนก็ตกเกือบทุกวันครับ เมื่อคืนก็ตกแรงเลยครับ ไปเกี่ยวเมื่อเช้าก็โอ้โหเสียเวลาครับเพราะว่าเมื่อคืนนั้นฝนตกแรงครับ ถนนไปไม่ได้เลยครับ รถเกี่ยวนี่กว่าจะเข้าไปถึงนะครับ แล้วก็ รถทอยก็ ออกมาได้ทีละ2อุ้มครับ8 ไร่แล้วก็วิ่ง2เที่ยวเลยครับ ข้าวปีนี้41นะ ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยล้มนะครับ แต่ว่าก็ได้ไร่ละเกวียนกันนะครับ เมื่อเช้าก็ได้ไร่ละเกวียนนะครับไปเกี่ยวมานะครับ3 อุ้มแล้วครับแปลงนี้10 ไร่ครับก็ถ้าอุ้มคันนู้นเต็มก็ น่าจะ10 เกวียนแล้วครับ เพราะว่าอุ้มหนึ่งก็2 เกวียน50 ตังค์นะครับ ไปหมดเลย